โยนวัสสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Rally Horizon นะคนดูนะเคอตริงเคอตริงนะครับอันนี้ก็เป็นเกมแนวขับรถภาพสวยแนวแรลลี่นะท่านผู้ชมนะ <laughs> ทำไมมันมาวิ่งในเมืองว่าแนวแรลลี่นะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคก็ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากนะครับตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ Android ก่อนแล้วนะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับต้องขอขอบคุณเครดิตจากคุณเจมอินดี้นะท่านผู้ชมนะเออเครดิตจากคุณเจมอินดี้นะครับท่านผู้ชมนะเอออันนี้ผมก็ไปเห็นเขาลงมาพอดีผมก็เลยเอามาเล่นบ้างละกันขอบคุณนะครับอย่าลืมไปติดตามคุณเจมอินดี้ได้นะท่านผู้ชมนั้นในช่อง YouTube เจมอินดี้นะจ๊ะ โกตรึงเอ้ยองโฆษณา ว้าวแม่งโฆษณาขึ้นมาว่ะคนดูแม่งเอ้ยเอ้า try again นี่ next link ได้เลยนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเราสามารถเปลี่ยนรถได้ด้วยเหรอตึงเกินปุยมุ้ยน่านี่ค่ะโอ้โหรถเรารุ่นอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเราซื้อรถคันอื่นได้ด้านี่ you will love me อันนึงน้อยเงินพอดูเงินแล้วมันไม่มีเงินเลย <laughs> ไม่มีเงินเลยอ่ะไม่เป็นไรครับคุณดูไม่มีเงินก็เฮ้ยเราสามารถจูนรถได้ด้วยนี่ใช่ไหมอันนี้ Special Car Party นะท่านผู้ชมนะเราลองดูดิลองไปเล่นดูดิ ว้าว very nice bro man เอาว่าไปเลยเด้ let's go กด play ก่อนนะคนดูนะ อันนี้โทรศัพท์ผมมันสามารถต่อเจ้าตัว อ่าเมาส์คีย์บอร์ดได้นะคนดูนะไม่ต้องตกใจนะครับ โทรศัพท์ผมมันตรึงอยู่แล้วตึงเปรี้ยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจเลยเวลาผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะ คือมันเป็นฟังก์ชันอยู่ใน gaming phone นะของผมใช้ Lenovo Legion Duel สองนะครับ เราสามารถต่อเมาส์คีย์บอร์ดได้ต่อออกจอได้เหมือนเล่นบนคอมเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาว่ะเอาว่ะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้ใช้แอปอะไรเสริมเลยนะท่านผู้ชมนะใช้ของเจ้าตัวเครื่องได้เลยนะครับปกติเลยนะครับ เออพวกพวก gaming phone เขาจะมีฟังก์ชันเขาเรียกว่า key mapping อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ นี่จะเป็นข้อดี ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยชนะว่ะโคตรเตืองรถรุ่นไหนเนี่ยบูกติหรือเปล่า Very high very nice โอ้ย มาคนดูวู้ฮู้อะไรนี่ car store มันใช่ผมไป car store อย่างเดียวเลยเนี่ยไป garage ดีกว่า ไม่เอาไม่เอาไม่คุย ไว้ด่านนี้โอเค พี หนึ่ง แล้วเราไปเล่นในส่วนปกติก็ได้นี่คนดูนะนี่นี่ไอจอยเลนส์นะท่านผู้ชมนะ เอาละ career ไปเล่นแบบ career เฮ้ยด่านต่อไปว่า circuit ตรงนี้นี่ลุยดิครับ let's go ลุย แอนมีนี่เรามีทำไม่ง่อยมีชวนมียูหันมี let's go ตึงๆครับ เย้ ไปดิไปดิ เอาละเอาละ เฮ้ยโอ้โห drift หน่อย drift หน่อยสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้ยถนนแม่งลื่นจัดเลย <laughs> ลื่นเปรียลื่นเปรียโอ้โหชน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  หยุดเบนี่เรามีเอ็งอยู่ห้อยเมกตึงตรงจริงๆอยู่หันมี ไปเลยดิครับ รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านรถอันธพาลอยู่สนอครับน้องโอ้โหโอ้โหแม่งลื่นจัดเลยมันขับยากอยู่นะรถมันถนนมันลื่นนะครับคนดูนะ โอ้อยู่ที่สี่เลยวะ <laughs> กูจะชนะมึงยังไงเนี่ยถามก่อน <laughs> อยู่สักไกลเลยนะ เอาดีเอาดีมันต้องมันต้องมี step ในหัวใจ แข่งกันกี่รอบถามหน่อยถ้าแข่งหลายรอบก็พอมีลุ้นอยู่นะครับ เอาดีเอาดี ทิปหน่อยนี่นี่เป็นไงล่ะ ลื่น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 แต่กินทางโค้งครับ เอ้ยเอาเด้มาเด้โอ้โหเกิดตรึงครับพี่เกิดตรึง นี่นี่ก็ได้อยู่ก็เป็นงานอยู่นะ ว้า <laughs> รถก็แรงรถก็แรงรถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านรถอัตภาพอยู่สอนอครับน้อง โว้โหทางนี้ทางโค้งยาวนะครับคนดูนะ โอ้ต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นแม่งโคตรง่ายคนดูผมบอกเลยแข่งสามรอบด้วยว่า โอ้ยากอยู่นะบอกก่อน โยวีนี่เรามีเฮ้ยเห็นหน้ามันแล้วเห็นหน้ามันแล้วสองตัวนั่นน่ะคนดูอ้าวมึงโดนกูนะบอกก่อน อ้าวมีในตัดไหมนี่เกมนี่โอ้ไม่มีในตัดเว้ย ครับตอนฝนตกดาโค้งนี้แหละผมขอน้องพี่ขอนะน้อง ที่หนึ่งที่สองเนี่ย เอาดิเอาดิ โอ้ยมันเบียดมันชนไม่ได้ว่ะเสียดาย ถ้าชนได้มึงโดนกูเบียดยับอะ ต่อไป เฮ้ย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 นี่เนี่ยเป็นไงล่ะเอาหัวเข้าก่อน <laughs> เงอตรึงเงอตรึงก็มีเครื่องน้ำมันโมตุนไอ้นี่โนตุน มาว่ามาว่าต่อเลยละกันด่านต่อไปเลยฮะโอ้ได้มาสิบหกเองแต่ที่จริงเราเริ่มจูนรถได้ด้วยแล้วนะท่านผู้ชมเฮ้ยอันนี้ด่าน drift หรอ ด่านสามนี่ท่านผู้ชมนะ แล้วเราเลือกได้เหรอ desert mountain mountain อ๋อโอเคนี่ เฮ้ยกดผิด ลงไปด่านนี้โอเคด่านสามนะด่าน drift นะไปเลยซื้อโก้ย drift ก็ drift ครับนี่โนตุน <laughs> โนโนตุนโนตุน ชื่อว่าโมตุนนะคนดูนะจริงๆเนี่ยน้ำมันเฮ้ยมันต้อง drift เอานี่หว่าคนดูอ๋อ drift เอาโอเค easy เลยเด็กอย่างงี้ นี่ drift เลยเด็จูนจูนมาอย่างดีเอาคะแนนเท่าไหร่ถามก่อนเอา เอ้ย ต่อไปทางนี้โอ้โหมันลื่นโพด ถนน โอ้มันลื่นโพดหัวหน้า ต้องขับรถเวียงหน่อยนะนี่อย่างงี้ โอเคเวียงเวียงเวียง ยูวีลิโลมียังยัง ผมพยายามจะเลี้ยงเลี้ยงเบรกหน้าไว้นะคนดูนะเออเออเออ อันนี้เอาคะแนนเท่าไหร่นี่ถึงจะผ่านนี่ โอ้เครื่องมันอืดโพด ถ้าเครื่องมันแรงกว่านี้ก็น่าจะ work อยู่นะคนดูนะ โอ้ยโอ้ยชนชนชน เอ็งกันเองกันสักกันนี่ เอ็งอยู่ไหมเอามาไหมเออโคตรตึงโคตรตึง โอ้ลากรอบโคตรตึงคนดูรถแม่งตึงเปรี้ยอะไรรถรถแรงอยู่นะคนดูผมบอกก่อนเลย easy เลยนะนี่อย่างนี้ นี่อาเอาไปผิดทาง โอ้หมื่นคะแนนแล้วนะคนดูนะเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยสวยครับพี่ ว้าว พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเลย ดิบหน่อยดิบหน่อยสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าได้นะคนดูนะ นี่นี่ ดิบตึงๆดิบตึงๆเอ้ยล้อสั่นสัดเซตอนเนี้ยบอกเลย <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิแข่งกี่รอบนี่อ๋อเราต้องวิ่งไปถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มาคนดู โอ้โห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 คูณสี่คูณสี่คูณสี่เอาคูณห้าได้ไหม เออน่าจะรุดละ เอก็ได้อยู่นี่นี่ burn ยางรอก่อน ใครเขาสอนนี่มา drift รถตอนฝนตกนี่กูถามนี่ <laughs> คนดู มึงบ้าไปแล้วเหรอ ถ้าไม่ใช่พวกนักแข่งนี่ทำไม่ได้นะผมบอกเลยรถต้องจูนมานะครับท่านผู้ชมนะ จูนมาเพื่อการนี้ เย้ถ้าผมเอารถผมไป drift นี่รับรองคว่ำ คว่ำตั้งแต่โค้งแรกอะบอกเลย ว้าวนี่โคตรตรึงโคตรตรึงโอ้โหโหลากรอบตึงๆนะคนดูนะเฮ้ยนี่เส้นชัยอยู่นี่นะครับนี่ drift เข้าแบบตึงๆว้าว very nice bro man ตึงจัดเลยที่หนึ่งครับโอ้โหคะแนนสองหมื่นเก้าเลยนะคนดูโคตรตรึงโคตรตรึงลุยกันต่อเลยดีกว่าคนดูนี่มันมันจะให้ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ผมไปเปลี่ยนรถอย่างเดียวเลยว่ะมันไม่มีคันไหนให้กูครับไอ้หนุ่ม มันมีอยู่คันเดียวเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันไม่มีเงินซื้อเนี่ยเข้าใจเปล่าโอ้เติมแม่งให้เติมทั้งนั้นเลยดูเดี๋ยวคนดูโอ้ใครจะไปเติมไว้วะน่ะเฮ้ย no มี no ad ด้วยนี่ว่าอุ้ย yes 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 เลยนี่สามสิบแปดบาทนี่ว่าคนดูโอเคอยากเติมอยู่นะ ไม่ให้มันมีโฆษณาเนี่ย มาลุยกันต่อเลยละกันจูวีโลมีที่จริงมันจูนรถได้นะคนดูนะนี่ car tuning อยู่นี่นะครับ ว้าว very nice bro man โอ้อุ้ยจูนได้นี่ว่าคนดูอย่างนี้ off road drift braking handling เนี่ยผมเอาคุมรถก่อนเลยเอาคุมโหดคุมมันโหดเอาดิสุดแล้วเหรอ แล้วก็ braking โอเคพอแค่นี้นะครับ แรงแล้วมา จูนรถเรียบร้อย let's go สั่งยูวีนี่โลมีเอ็งอยู่ห้อยว้าวด่านออฟโรดซะด้วยเมื่อกี้ เพิ่งจูนมา อ่ะ ลองซะหน่อย มันไม่ไหวก็ค่อยออกไปจูนใหม่นะคุณดูนะโกตรึงโกตรึง เอาดีเอาดีโทรศัพท์เย็นๆลุยเว้ยเว้ยพวกนี้มันโหดอยู่นะคนดูยูวีนี่โลมีเอ็งอยู่ห้อยวีนี่ตัวฮิงอยู่หันมีเอ้ย drift หน่อย drift หน่อยใส่กับพี่ใส่กับพี่พี่โคโคตึงเลยครับพี่เอออยู่ที่โล <laughs> ตึงตรงไหนโอ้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 เอาฟอร์ดมา drift อย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะคนดูนี่นี่ drift ตึงๆนี่ตึงลงไปครับน้องรถกระป๋องจะวิ่งอืมโอ้โหรถกูพลิกสาดสีเลยคนดูตอนนี้ <laughs> รถพี่แม่งพลิกโคตรมั่วนะคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่หน่อยอร่อยชัวร์ นี่เออชนนะน่ะชนกันนะน่ะ ลงไปครับน้องแข่งกี่รอบวะสามรอบใช่ไหมโอเคเฮ้ยสามรอบอย่างนี้ได้ลุ้นหน่อย เปิดเพลง ห้าสิบ ห้าสิบ เลยคนดู You love me I can know everyตัวให้ you and me ว้าว เกิดตรึงเกิดตรึงที่สองว่ะคนดูไปสกุย ดิฟหน่อยครับ อืม อ้าวเอาดิฟมั่วนะคันข้างหน้าแม่งโคตรมั่ว <laughs> ใส่ลายสติ๊กเกอร์ monster ด้วย ลงไปครับน้อง รถแรงจะเดิน ถ้ามีในตัสนะคนดูนะชนะไปแล้ว เย้โอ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 ้ย เอาดีเอาดี ลิซิโก้ยสั่ง ลงไปครับน้องลงไปครับน้องนี่นี่ เย้เฮ้บุย เอาละ นี่กระโดดสักหน่อยโอ้โหที่หนึ่งแล้วนะคนดูนะ ซ้ายหน่อยอร่อยชัวร์ โหตรึง ไปจ้าวู้ เว้ยนี่เด้เป็นไงล่ะดิฟแบบตึงๆนะคนดูนะ ระบบฟิซงฟิสิกส์อะไรไม่ต้องมีแล้วตอนนี้นะตัดออกไปได้เลย <laughs> ดิฟหน่อยดิฟหน่อยเอาละ เชดเอาว่าที่หนึ่งตรึงตรึงเอ้ย โคตรึงโคตรึงคนดูไปให้ต่อเลยดิด่านต่อไปมีมันเป็นอะไรวะ เฮ้ยเราแต่งมาแล้วนะครับนิกเลนส์เลยแล้วกันมันมีตังซื้อคันใหม่นะคนดูเฮ้ยด่านสตันมาเอาดิด่านนี้ไปลุย เรสโกยซัง เอาว่ะเอาว่ะโอ้โหเว้ย จะเป็นไงเนาะด่านนี้ ตาดเงี้ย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 วู้เอ้ยเอ้ยดิฟหน่อย สวยครับพี่สวยครับพี่โอ้ดิฟหน่อย <laughs> ชนสาดเซเลยนะตอนนี้นะ มันให้ทำอะไรนี่ด่านนี้งงอยู่นะ อ๋อให้วิ่งตามเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค เฮ้ยงงว่ะด่านนี้ ก็เก็บไปแล้วนี่ให้วนกี่รอบนี่ด่านนี้ โอ้นี่ไงนี่ไงโอเคมันให้ขี่ตามรูปนะท่านผู้ชมนะไอตามแสงนะครับ โอเค ว้าวไปดีไปดี ดิบหน่อยดิบหน่อยสวยครับพี่สวยครับพี่ เงี้ยวู้ฮู้ตึงเปรี้ยเลย ดิบหน่อยดิบหน่อยเออนี่ ปั๊บให้วนให้วนอันนี้ให้วนนะครับ วนไปเรื่อยๆนะคนดูนะ วนอยู่วนอยู่ครับพี่ชาย You mean know me เฮ้ย <laughs> มึงจะวนกี่รอบเนี่ยไอ้สัส มันหลายรอบเกินไปแล้วนะเวียนหัวแล้วเริ่มเวียนหัวแล้ว <laughs> เออพอมันจะให้เปิดออกงี้แม่งก็นั่นเลยนะ ไปดิไปดิ เชดเอาว่า เฮล โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Rally Horizon นะท่านผู้ชมนะเออนะครับไปโหลดกันมาเล่นได้นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับก็ยังไงก็ขอขอบคุณเครดิตจากเพจเกมคุณเจมอินดี้ด้วยนะครับพอดีผมเห็นเขา cast ก็เลยอ่าลองหยิบมา cast ดูบ้างนะครับก็ให้เครดิตกันไว้นะอ่าไปติดตามกันได้นะครับที่ YouTube เจมอินดี้นะครับท่านผู้ชมนะเออนะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าแนวเกมมือถือเหมือนกันเลยนะสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปนี้ต่อไปด้วยนะฮะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย